แล้วเดินไปด้วย
เกาะมาลูกเกาะมาลูกเกาะมาลูกมาอย่าให้แตกแถวลูกมานะคะ วันนี้เราจะเดินธรรมดาไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินอย่าง hulahoop นะคะเพราะว่าแขกของเราวันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการเดิน
ค่ะ ค่ะ
hulahoop แก้โรคได้นะคะเปลี่ยนโลกของเรา
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้เริ่มมึนแล้วค่ะโลกนี้โลกไหนนะคะเอาละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะทั้งสองท่าน
ครู
ะ
นะคะ
อ้อมสวัสดีค่ะครูยุค่ะ
ค่ะครูอ้อมกับครูยุนะคะโอ้มึนน่ะที่นี่ที่ไหนเนี่ย
นี่ขนาดเราไม่มี
หมุนมากค่ะ
hulahoop นะคะเรายังมึนนะคะ
ขนาดเราไม่มีฮูลาฮูปนะคะ อันนี้นะคะใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะเล่นยากไหมคะครูอ้อม
เล่นง่ายมากค่ะเล่นง่ายเล่นง่าย
จริงเหรอคะ
ห่วงของเราเล่นง่ายค่ะ
จริงเหรอคะ อันนี้ใช้กันอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ
เล่นลีข้าวสารอะไรอย่างนี้หรือ
ลอด
ลอดห่วงลอดอุโมงค์
เปล่าคะ นะคะฮะอย่างนี้
เพราะว่าห่วงเนี่ยใหญ่กว่า hulahoop ปกติ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวห่วงตัวนี้อ้อมทำจากประสบการณ์ในการเล่น
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะ เราเลยรู้ว่าเส้นรอบวงใหญ่เนี่ยมันจะทำให้เราสบายตัวเล่นได้นาน
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็นวดได้ดี แต่ถ้าเราเล่นห่วงเล็กๆเนี่ยเราจะต้องออกแรง
ค่ะ อ๋อ
เหนื่อยเร็ว
เหนื่อยเร็วนะคะ
ค่ะ
เหนื่อยเร็ว
คุณครูอ้อมขาได้ข่าวว่า มันเป็นแรงบันดาลใจอะไรคะถึงมาเล่น hulahoop เนี่ยเกิดจากอาการป่วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือก่อนอื่นเลยเนี่ยอ้อมเบาหวานขึ้นตามองไม่เห็นไป15นาที
ค่ะ เบาหวานขึ้นตาเลยนะคะ
ค่ะ มองไม่เห็นไป15 นาที
ค่ะ
งั้นเรากลับมานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
<laughs>
จะได้คุยกันยาวๆ
ได้
โห
นานๆ
ค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ
โอแค่แบกก็กล้ามขึ้นแล้วนะคะมีประโยชน์มากค่ะ
เชิญ
<laughs> ถือไว้จะหนักค่ะ แต่ถ้าเล่นแล้วจะสบายตัวมากเลย
นะคะ นะคะ
ค่ะ
แค่แบกก็หนักแล้วค่ะเชิญค่ะ 1 2 3
เชิญครูอ้อมนั่งค่ะ ระหว่างนี้นะคะที่ครูอ้อมกับยูนั่งเดี๋ยวจะขอลองเล่นนิดนึงค่ะว่าเล่นได้ไหมเพราะว่าใหญ่มากแล้วก็
ค่ะ
อื
ค่ะ
อยากจะทราบว่าเคยเล่นแต่อันเล็กๆพอเล่นอันใหญ่ๆแล้
ม
เดี๋ยวเหวี่ยงของแตกลูกนะ
วจะเป็นยังไง นะคะ
อืม
อ่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอลองเล่นนะคะคุณผู้ชมรอลุ้นไปกับฮาน่าหน่อยนะคะว่าเล่นได้ไหมนะคะ
ค่ะ แหมกลัวน้อยหน้าอะ
โอ้มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดว่าพออันใหญ่ปุ๊บแล้วเนี่ยจะเล่นไม่ได้มันจะเหวี่ยงลำบากนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวกลัวน้อยหน้าค่ะจากฮาน่าแล้วก็มาเป็นชนาน่านะคะ
ค่ะอ่ะ
นิดนึงวันนี้เราจะ
ชนาน่าทำสิคะ
โชว์คุยอันนี้กันนิดนึงนะคะหวานถู
ค่ะ อย่าเหวี่ยงมาหาน้องสิคะ
นี่เอารองเท้าเอาหลุดหมดเลยนะคะไม่รอด
คุณพี่ไหวใช่
ต้องถอด
แล้วนะคะ
ไหมคะ
รองเท้า ถอด
หลุด
โอเค
รองเท้า
เลยนะคะเอา
ค่ะ
โอเค
รองเท้าดิฉัน
อ่ะถอดรองเท้าต้องถอดแล้วเลย
พลิกไปเลยนะคะ
แสดงว่า
ค่ะ
ความใหญ่ไม่มีปัญหา ถ้าสำหรับคนที่เล่น hulahoop อยู่แล้วสามารถเล่นได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านนะคะก็คงจะเล่น
ค่ะ
hulahoop กันอยู่แล้วบ้างนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันแบบเจาะลึกเลยนะคะ ว่าตกลงเนี่ยการเล่น hulahoop เนี่ยนะคะ มันมีประโยชน์ต่อเรายังไงบ้าง
ค่ะ
คุณฮาน่าคะคุณเป็นการสาธิตที่ดีมากเมื่อกี้ที่
ค่ะ ลองเดินว่าเดินได้ไหม โอเคเดินได้
คุณเก่งมากเลยนะคะ คุณเคยเล่น hulahoop มาก่อนไหมคะ
ก็ที่บอกไงคะ อยู่บ้านเป็นคนที่ไม่ชอบออกไปข้างนอก แล้วก็เสียเงินให้กับฟิตเนสแล้วก็ไม่ได้ไปค่ะ
ดีค่ะงั้นช่วงนี้ดิฉันจะให้คุณเล่นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดิฉันจะไปสัมภาษณ์เองคนเดียว
ค่ะ
โอเคค่ะ
คุณเล่นให้จบชั่วโมงนะคะ
ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอคะ
คุณเล่นให้จบชั่วโมงค่ะ
โอ้พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ
เชิญนั่งค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเรา
ค่ะ
ค่ะ
จะมาพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณอ้อมค่ะ
ครูอ้อมนะคะครูอ้อม
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มเล่น hulahoop ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มเล่น hulahoop เนี่ยคือก่อนอื่นเลยเนี่ยอ้อมเบาหวานขึ้นตามองไม่
ค่ะ
ค่ะ
เห็นเป็น15นาที
ค่ะ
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 อ้อมกลัวตาบอด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
นานหรือยังคะ
ประมาณสัก8เกือบ10ปีค่ะ
เกือบ10
ค่ะ
เกือบ 10
ปีค่ะ
คืออาการมันเริ่มมายังไงคะ
ปี
ถึงมาเริ่มเข้าขึ้นตา
ค่ะ
อ้อมเนี่ยเป็นโรคเบาหวานเขาเรียกว่าเบาหวานจากเกิดจากกรรมพันธุ์
ได้
อืมค่ะ
รู้ตัวตั้งแต่ตอนอายุ 25
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าคุณหมอแค่บอกเราว่าเราเป็นเบาหวานนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเส้นแดงแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยแล้วด้วยว่าอายุของเรายังไม่เท่าไหร่ใช่ทีนี้พอมาตอนที่อ้อมมามีน้องเนี่ยอ้อมน้ำหนักถึง74กิโลตอนช่วงนั้นเนี่ยด้วยอายุแล้วก็ด้วยน้ำหนักของเราเนี่ย
20 กว่าค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้เบาหวานมันขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มองไม่เห็นไป15นาทีทีนี้เรากลัวตาบอดเรากลัวไม่เห็นลูก
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเราก็เลยเหมือนกับว่าไปออกกำลังกายตอนนั้นไปหาคุณหมอไปออกกำลังกายโดยไปเล่นแอโรบิกก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แอโรบิกก็เล่นมา3ปีน้ำหนักตัวลดลง
ค่ะ หลังจากคลอดลูกนะคะค่ะ
ใช่ค่ะน้ำหนักตัวลดลงแล้วก็อ้อมไม่ต้องกินยา
ค่ะ
แล้วก็นอนหลับสนิท
ค่ะ
ค่ะ
นะคะช่วงนั้นทีนี้เราก็เลยติดใจในการเล่น 3ปีกระโดดมากเกินไปข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ค่ะโอ้ข้อเข่าเสื่อมอีกนะคะเพราะแอโรบิก
โอ้จริงๆค่ะ
ใช่
มันมีการกระโดด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีการ
การวางขาเราไม่ถูกต้องด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะทีนี้พอข้อเข่าเราเสื่อมปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็สั่งห้ามไม่ให้กระโดดนะคะอ้อมก็เลยไปหันไปเล่นไปเจอตัว
ค่ะ ค่ะ
hulahoop ตัวนี้
อ
ค่ะ
นะคะก็ตอนช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีการเล่น
ืม
hulahoop มาก่อนเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ้อมก็มาเจอ hulahoop อ้อมก็ซื้อมาไว้ที่สวนหลวงร.9
ค่ะ
ก็อายคนเพราะว่ามีแต่พวกผู้ชายเขาเล่นออกกำลังกายกัน
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยไปซื้อมา3อัน
ค่ะ
เอามาทิ้งไว้จะได้มีเพื่อนเล่น
หาพวก
ค่ะหาพวก
ใช่
ให้
ค่ะ
ใช่
อายกับเรา
ใช่ค่ะไม่เราก็ไปแอบเล่นตามต้นไม้เพราะว่าเราอายเรามายืนส่ายสะโพก
ค่ะ
ค่ะ
ก็3อันปรากฏว่าพออ้อมมาถึงปุ๊บห่วงไม่มีแล้วคนเอาไปเล่นกัน
อ้าว
อ
หมดค่ะ
อ้าว
ค่ะ
ืม
ค่ะ
ก็เลยเพิ่มซื้อเพิ่มมาอีก5อัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เอามาเล่นก็คนเริ่มเล่นเยอะขึ้นละ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
ก็ไม่พอเล่น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ด้วยว่ามีผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
ค่ะ
นะคะชื่อคุณวัชรา
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยในการที่ซื้อห่วงแล้วเอามาไว้ที่สวนหลวง
ค่ะ
ทีนี้ใครอยากเล่นก็มาแต่ตัว
อ
ค่ะ
อ้อมก็มีห่วงให้แล้วอ้อมก็สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นเราก็จะช่วย
ืม
ค่ะ
สอนเผอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยห่วงไม่มีน้
ค่ะ
ค่ะ
ำนะคะเป็นท่อธรรมดา
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งฝนมันตกฝนมันตกปุ๊บเนี่ยห่วงเนี่ยเปียกน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอ้อมเอามาเล่นสนุกค่ะ
มันมีน้ำหนักมากขึ้นใช่
ใช่ค่ะ
โอ้
ไหมคะ
ทีนี้เราก็เอ๊ะทำอย่างไรดี
หมายความว่าห่วงธรรมดานี้และน้ำเปลี่ยน
ขออนุญาตหยิบมาดูนิดนึงนะคะ
น้ำเปียกอยู่ข้างนอกห่วงค่ะ
ใช่ค่ะน้ำมันอยู่ตามผ้า
ตามผ้า
อ๋อค่ะอ๋อ
ค่ะน้ำหนักในการ
มันคลุมด้วยผ้าค่ะ
อ๋อใช่ใช่เพราะ
ค่ะ
น้ำหนักก็เลยเพิ่มขึ้น
ตอนนี้มันเป็นพลาสติก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นมันจะมีผ้า
แต่ว่ามีน้ำอยู่ข้างใน
อ่า
อืม
ตอนแรกไม่มีน้ำค่ะตอนแรกเป็นห่วงธรรมดาแล้ว
ใส่น้ำไปข้างใน ค่ะ
ค่ะ
ก็เล่นแล้วก็มันก็คือปกติ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอเพลงขึ้นปุ๊บเนี่ยอ้อมก็รู้แล้วว่ามันสะบัดได้แรงดี
ค่ะ
สนุกมากขึ้นอ้อมก็เลยคิดวิธีว่าทำอย่างไรให้ห่วงเนี่ยมันมีน้ำหนัก
มีน้ำหนักผ้ามาก
ค่ะ
ใช่ค่ะก็พัฒนามาจากตรงนั้น
ขึ้นค่ะ ค่ะ
ค่ะทีนี้เริ่มมาว่าเราได้แนะนำคนที่ไม่รู้ไม่เป็นด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็สอนเด็ก เผอิญว่ามีคนเก็บคลิปเราเนี่ยไปลง YouTube
อือฮึ ค่ะ
คุณยายจ๋าแม่ชีสันสนี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เห็นก็เลยชวนอ้อมไปสอนที่เสถียรธรรมสถาน
เสถียร ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้คนเรียนก็เยอะมากเลยจากจุดนู้นถึงจุดนี้อ้อมก็ต้องเดินสอน
ค่ะ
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 ไปไปมามาไม่รู้ตัวค่ะว่าเดินได้
เดินไปด้วย
ค่
ฮูลา
เล่น
ะ
ฮูปเดินได้
hulahoop ไปได
เดินได้
ค่ะ
้
ค่ะ
ค่ะทีนี้พอเราไปสอนเสร็จปุ๊บเรามาเดินที่สวนหลวงอ้อมเดินคือตัวเราตอนนั้นอ้อมก็ยังอ้วนอยู่ยัง 60 กิโลอยู่
อ้วนอ้วนหน่อยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะปรากฏว่าใช้เวลาเดินประมาณ1เดือนอ้อมมี curve ตรงนี้
โอ้ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีแรงเหวี่ยงน้ำหนักขอ่งห่วงนะคะมันจะตีไขมันรอบเอวเราด้วย
ค่ะ ใช ค่ะ
คือหมายถึงว่าปกติเวลาเราเล่น
นะคะ ค่ะ
hulahoop เนี่ยเราก็คือแค่หมุนหมุนหมุน
ค่ะ
ใช่
เฉย
ค่ะ
แต่ระหว่างที่หมุนเราต้องเกร็งไปด้วย
ใช่ค่ะ
เกร็งหน้าท้องค่ะ
ไม่งั้นมันจะร่วง
ๆค่ะ
ค่ะ
สังเกตว่าเวลาคนเล่น hulahoop เนี่ยจะเล่นแล้วยืนกอดอกแล้วก็เล่นไป
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วของอ้อมเนี่ยจะไม่มีถ้าไปที่สวนหลวงเห็นคนที่ไม่ยืนกอดอกเล่นนั่นน่ะเป็นสมาชิก hulahoop ของครูอ้อม
เพราะของคุณอ้อมจะต้องมีมือ
อ๋อเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะใช่
มีเดิน
มีเดิน
มี
ค่ะ
มี
ท่าทางตลอดเวล
ใช่
เหมือน
า
ใช่
เต้นรำไปด้วยนะคะและใช้เพลงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะคือ ใช่ค่ะเราใช้เพลงที่สนุกสนุกเพลงมันก็จะพาเราไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเริ่มจาก อ้อมอยากได้สุขภาพที่ดีอ้อมก็มาเล่น
ค่ะ
hulahoop
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้พอเราเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บอ๋ออ้อมจะบอกว่าอ้อมเสียเงินค่ายาแค่เดือนเดียวเองนะคะ
ค่ะ
ที่อ้อมมองไม่เห็นไป15นาที
ค่ะ
ค่ะ
อ้อมต้องตื่นแต่เช้าไปหาหมอพออ้อมเล่น hulahoop ปุ๊บอ้อมไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปหาหมอแต่อ้อมตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วอ้อมก็นอนหลับ ไม่ฝัน
ค่ะ
ไม่
ค่ะ
คือด้วยว่าตอนนี้อ้อมอายุ53
ค่ะ
แต่ตอนที่
ปีกระต่ายป่ะคะ
มาลง
มาลง
ค่ะ 52เต็ม 50 ค่ะ
มาลง 52 เต็มค่ะค่ะ
นะคะ
สุขภาพดีขึ้นในที่นี้เนี่ย
อืม
ในด้านไหนบ้าง เพราะว่าเชื่อว่ามีคุณผู้ชมหลาย
อืม
ๆ ท่านที่กำลังชมอยู่เนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะออกกำลังกาย
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยเนี่ยฉันดูในทีวีเนี่ยมันมีเครื่องทำใช้แล้วมันจะช่วยให้ฉันผอมลงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจริง
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ย hulahoop แค่เป็นห่วงแค่เนี้ยก็สามารถช่วยได้อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าโดยส่วนมากแล้วนะคะ สุขภาพของผู้ที่เล่น hulahoop เนี่ยจะดีขึ้นในด้านใด
ค่ะ
ค่ะ
บ้าง
เริ่มแรกเลยเนี่ยเอาสุขภาพกายก่อนสุขภาพดีไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปหาหมอแ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่เราตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกาย
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราเล่นปุ๊บมันสนุก
ค่ะ
ค่ะ
พอสนุกปุ๊บเนี่ยมันได้อารมณ์เหมือนคนติดกาแฟเช้าขึ้นมาต้องกินกาแฟแต่
ค่ะ
ค่ะ
ของอ้อมเนี่ยเช้าขึ้นมาต้องเล่นห่วง
ค่ะ
นะคะพออ้อมเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย1เดือนแรกเนี่ยเอวอ้อมหายไป4นิ้ว
อืม
อืมเห็นไหมคะอื
นะคะเอวอ้อมเล็กลง
ม ค่ะ
ทีนี้เอวเล็กลงเราก็เฉยๆเพราะตอนนั้นเราไม่ได้มายเร
ค่ะ
ค่ะ
เรามาเรื่องสุขภาพมากกว่าเราใส่ใจสุขภาพค่ะ
ื่องรูปใช่เรื่องรูปร่างอ้อมไม่ค่ะแต่ว่าเราสนุกกับมัน
ค่ะ
แล้วอ้อมก็กินได้ตอนแรกเลยเนี่ย กาแฟห้ามนะคุณหมอบอกกาแฟห้าม
ค่ะ
อาหารทะเลทุกชนิดห้าม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พออ้อมเล่นปุ๊บกุ้งอ้อมก็ไม่แพ้เมื่อก่อนนี้อ้อมกินกุ้งไม่ได้
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
กินกุ้งแล้วก็
คะ
ผื่นขึ้นค่ะ
ผื่นขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะขึ้นเต็มตัวเลยค่ะ
ค่ะ
พอเล่นตัวนี้ได้ปุ๊บอ้อมกินได้หมดทุกอย่างกาแฟ
ใช่ค่ะ
อืม
อ้อมก็กินได้
ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือตอนคือคนอ้วนนะคะ ความสุขก็คือการกิน
ถูกต้อง
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วเรื่องฮอร์โมนของอ้อมเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับอ้อมนอนไม่หลับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พออ้อมทำอย่างนี้เรื่องนี้ปุ๊บอ้อมหายเครียด
ค่ะ
หนึ่งหายเครียดสองได้กินของอร่อย
ค่ะ
ค่ะ
อ้อมก็เลยเล่นด้วยกินด้วยตอนนั้นก็สนุกสนาน
คุณอ้อมคะแล้วการเต้นฮูลาฮูปนี่นะคะจริงๆแล้วมันก็จะออกเซ็กซี่นิดนึงนะคะ
ค่ะ
คุณอ้อมมีคำแนะนำสำหรับสาวๆที่อยากจะลองเล่นแต่ขี้อายไหมคะ
ก็จะเหมือนอย่างอ้อมนะคะว่าตอนแรกเนี่ยเราไปแอบเล่นก่อน
ค่ะ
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 แต่ทีนี้พอเราเล่นแล้วเนี่ยมันจะสนุกแล้วเราก็จะบอกว่าไม่ต้องไปสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ให้เล่นกับห่วง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมันแล้วก็สุขภาพมันจะดี
ค่ะ
ทีนี้แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยปัญหาของอ้อมเนี่ยอ้อมไม่ใช่คนที่อยากสุขภาพดีเข้ามาหาอ้อมนะ
ค่ะ
อือหือ
กลายเป็นว่าคนอยากได้รูปร่างดีเข้ามา
อืม
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะก็กลายเป็นว่าตอนแรกเลยเนี่ยอ้อมก็บอกว่าเล่นแล้วทำให้กินได้นอนหลับ
ค่ะ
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 แต่ไปไปมามาครูอ้อมขาแขนใหญ่ทำยังไงขาใหญ่ทำยังไง
อื
ค่ะ
ม
ค่ะตรงนี้มันก็เริ่มขึ้นมาว่าอ้อมก็ปรึกษากับคุณสามีนะคะคุณสามีอ้อมเขาเป็นนักกายทีมชาติ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาก็จะแนะนำว่าอ๋อท่านี้นะสำหรับแขน
อืม
อืม
ท่านี้สำหรับซิกแพค
อืม
ท่านี้สำหรับคน มีต้นขาใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
คนก้นห้อย
ค่ะ
เราก็จะเอามาพัฒนากับการเล่น
อืม
ทีเนี้ยด้วยการที่ว่าเราสอนเราบอกบ่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ผลพลอยได้มันก็ได้กับตัวเรา
ใช่ค่ะ
อืม
โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่า
เราก็ต้องทำไปด้วยสอนไปแต่จริงๆแล้วหลายคนเล่นไม่ได้พยายามลองฮาน่าเนี่ยก็ลองสอนคุณแม่สามีเห็นเรา
ใช่
ค่ะ
เล่นอยากเล่นบ้างคุณแม่ก็ลองเล่นก็ยังเล่นไม่ได้ครูอ้อมมีเทคนิคไหมว่าทำยั
ใช่
อืม
งไงปุ๊บอย่างใดอยากเล่นอยากมาลองก็ยังเล่นไม่ได้ทำยังไงที่จะมีเทคนิคที่ทำให้คนที่อยากจะเริ่มเล่นแล้วเล่นได้คะ
ค่ะ
หนึ่งก่อนใจ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าห่วงเนี่ยจะดูรู้สึกว่ามันหนัก
ใจค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะใจมาก่อนว่าอยากเล่นทีนี้พอเขาอยากเล่นปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ห่วงเลยว่ามันหนักแต่ถ้าคนใจไม่มาแล้วโดนบังคับให้มามันหนักมันเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ทนแต่ถ้าสมมุติว่าใจมาปุ๊บเนี่ยความอดทนมันก็จะมีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ้อมจะบอกห่วงของอ้อมเนี่ยมันดูเหมือนหนัก
ค่ะ
ถือแล้วหนักค่ะแต่เวลาเล่น
ค่ะ
จริงค่ะใช่
แล้วเนี่ยมันไม่กระแทกหลัง
หนักมาก ประมาณน้ำหนักประมาณ
ค่ะ
ประมาณ 2
ถึงกิโลไหมคะ
ตอนแรกเลยเนี่ยนะคะ
2 กิโลได้นะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยจะอยู่ที่1กิโลครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะด้วยมาตรฐานของมันเนี่ยอยู่ที่1กิโลครึ่งแต่ถ้าเราใส่น้ำไปปุ๊บเนี่ยถือไว้เนี่ยมันจะหนัก
ค่ะ คุณอ้อมคะสงสัยว่าน้ำนี่มันใส่อยู่ในนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วมันจะมีวันที่มันระเหยไปไหมคะ
ใช่ ไม่
อยู่ในนี้เลยไม่ออกมาเลยแล้วอายุการใช้งานมันนานเท่าไหร่คะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ตลอดชีวิตเราค่ะ
ตลอดชีวิตเลย
คุณอ้อม
อ้อมจะ
นะคะ
ทำเองเหรอ
บอกว่าใช่ค่ะอ้อมออกรายการถึงมือหมอของไทย
คุณอ้อมทำเอง
PBS ด้วยนะคะห่วงตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะตัวนี้เนี่ยตัวท่อเนี่ยผลิตมาเพื่อเล่น
ค่ะ
hulahoop โดยตรง
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ท่อร้อยสายไฟที่มีขายตามท้องตลาด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่อร้อยสายไฟเนี่ยคุณสมบัติของมันคือรถเหยียบไม่แตก แต่ตัวท่อของอ้อมเนี่ยมันจะเป็นตัวท่อที่เอามาเล่นและเล่นง่าย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเล่นง่ายสองไม่เป็นอันตรายต่อกระดูกหลัง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนน้ำหนักของมันเนี่ยอ้อมได้เข้ามาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับอย่าทำร้ายกระดูกของฉัน
ค่ะ
อือฮึค่ะ
นะคะ น้ำหนักของมันเนี่ย เล่นได้ทุกวัน
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นท่อที่ไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ค่ะ
เล่นวันหนึ่งบางทีก็ระบมหลัง
จริงๆเพราะว่าเคย
ค่ะ
ค่ะ
ไปซื้อตามห้างต่างๆ
ค่ะ
พอเล่นเสร็จ
เจ็บกระดูก
ไม่ค่ะเป็นรอยช้ำอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงเชิงกรานสองฝั่งเนี่ยค่ะกระแทกเลยรู้สึกว่าเราก็เลยไม่อยากเล่นอันนั้นไปเลย
ค่ะ
แล้วอย่างนี้มีข้อควรระวังไหมคะ สมมติว่าเรามีคุณแม่หรือว่ามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านอยากจะให้เขาลองดูแต่ว่าเราเป็นกังวลกลัวว่าเดี๋ยวหลังเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา ค่ะก็ก่อนอื่นเลยยืนถ้าเล่นที่จะยืนเล่นเนี่ยต้องยืนให้
ค่ะ ค่ะ ขามั่นคง
ขออนุญาต
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลุกขึ้นทำให้ดูได้ไหมคะอ่ะมาค่ะ
ขามั่นคงค่ะเชิญค่ะ
นะคะ ยืนเล่นให้ขามั่นคง
ทางด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
เชิญข้างหน้าเลยค่ะครูอ้อม
จะได้ให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ
เดี๋ยวเล่นอันนี้
ค่ะ
ว่าอันนี้คือวิธีการนะคะ
ถ้า ใช่ค่ะถ้าใครมีฮูลาฮูปที่บ้านนะคะแล้วก็เก็บไว้เฉยๆนะคะตอนนี้หยิบขึ้นมานะคะแล้วดูวิธีการของครูอ้อมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ้อมจะบอกว่าปัญหาของอ้อมเนี่ยเวลาคนเห็นห่วงของอ้อมเนี่ยจะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเอ้ยใหญ่ไปหรือเปล่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
มันกว้างขนาดนี้จะหมุนได้หรอ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ลองปุ๊บเล่นได้ทุกคน
ค่ะยืนวิธีการยืนขั้นที่หนึ่ง
นะคะ ค่ะวิธีการยืนนะคะ
ยืนให้มั่นคงนะคะ
ยืนให้มั่นคงค่ะขาอย่าชิดมากเดี๋ยวเราจะไม่มีตัวที่ถ่วงน้ำหนักนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยืนแล้วก็เอาห่วงชิดหลังเอว
ค่ะ
นะคะข้อศอกชิดเอว
ค่ะ
ไม่ยืนลักษณะนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
ข้อศอกชิดเอวนะคะ
ใช่ค่ะตัวห่วงเนี่
ค่ะ
ค่ะ
ยดูเหมือนกับหนักนะคะเราไม่ถือไว้นาน
ค่ะ
เพราะว่ามันหนักถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราหยิบขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
มานะคะยืนแล้วก็สะบัดแรงๆสะบัดแรงๆห่วงมันก็จะเกาะที่เอวเราเวลาเราหมุนเนี่ยเราอย่าให้ห่วงมันสะบัดเพราะว่าถ้าเอาขึ้นคนบางคนก็กลัวว่ามันจะร่วงเร็วนะเอาขึ้นมาบนนี้เลยไม่ถูก
ปึ๊บ ค่ะ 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 ผิดนะคะค่ะ
นะคะต้องเล่นช่วงระดับเอวแล้วก็เหวี่ยงห่วงโดยไม่ให้มันสะบัด
เอวค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะค่ะทีนี้ใช่ค่ะทีนี้อย่างที่คุณไดบอกว่า
อันนี้คือจะได้เอวค่ะ
จะเป็นอันตรายไหม
ค่ะ
ค่ะ
มี2กรณีใช้หลังเล่น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเล่นอยู่เงี้ยค่ะหลังก็จะบาดเจ็บสะสมเ
อืมค่ะ
ค่ะ
พราะมันมีข้อต่อ
ค่ะ
ค่ะ
อีกคนนึงก็คือใช้เข่าเล่น
ค่ะ
อืมเข่าทรุดพอดีนะคะ
อ้อมจะบอกว่าอ้อมอ่ะเป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางคนยิ่งเล่นยิ่งเสื่อมเพราะว่าเขาใช้เข่า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
นะคะอ้อมจะของอ้อมเนี่ยก็คือผ่อนเข่าลงนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วใช้ช่วงสะโพกในการหมุน
ค่ะ สะโพกเหวี่ยง
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ
คือย่อเข่าเล็กๆไม่ต้องย่อเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้ว
อันนี้คือท่าลดเอวนะคะ
ค่ะแล้วก็ไม่ยืนกอดอกเล่นบางคนก็จะเล่นแล้วกอดอกเล่น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็จะได้เอวอย่างเดียวแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหา
ค่ะ
เวลาเล่นหุบขาบ้างกาง
ค่ะ
ค่ะ
ขาบ้าง
ค่ะ
มันจะได้กล้ามเนื้อคนละมัด
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือต้องเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ
คนละมัดกัน ใช่แล้วค่ะใช่ตัวนี้ต้องกระซิบกันบ่อยๆเพราะว่าบางทีเราจะลืมตัวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะต้องเกร็ง
ค่ะ
แล้วก็
หน้าท้องนะคะ
ต้นแ
อืม
ค่ะ
ขนห้อย
ค่ะ
นะคะยกแขนขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แขม่วหน้าท้องเราก็จะได้ก้นได้สะโพกไปด้วย
ค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
กางแขนออก
ืม
ยกแขนขึ้นการยกแขนขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ห่วงเนี่ย
นี่ค่ะ ด้าน
นวดถึงกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรา
ด้านเอวหายไปเอวด้าน
ค่ะ
นะคะ
ข้าง
ค่ะ
แล้วก็หมุนตัวไปบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เวลาใครมา
ค่ะ
หมุนตัวบ้างค่ะ
ก็หมุนตัวไป
ค่ะ
คุยบ้าง
ค่ะ
และท่าต่อไปนะคะคือก้นงามค่ะอ่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้า
ค่ะ
ก้น
ก้น
สมมุติว่า
งาม
งามทำไงคะ
เรามีปัญหาเรื่องต้นขากับสะโพก
ค่ะ
ค่ะ
ก้นห้อยก้นย้อย
นี่ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะให้
นี่ท่านี้เด็ด
สมาชิกเนี่ยย่อ
เหมือนท่าสควอตใช่ไหมคะ
เหมือนสควอชค่ะเหมือนท่า
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
สควอชนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การย่อก็ถึงจะ
ย่อนานไหมคะกี่วิคะ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยเราก็ให้เป็นแค่ย่อยืดแค่นี้
ค่ะ
อ๋อ
ย่อ
เนี่ย
ย่อยืด
ยืด
ค่ะย่อยืดไม่ให้มัน
ยืดค่ะ
อันนี้สะโพกลด
ร่วง
ขึ้นลงขึ้นลงนะ
แน่นอน
ใช่ค่ะ
คะ
ค่ะ
ทีนี้พอย่อได้ปุ๊บเราก็เป็น1 2 3 1 2 3เราก็จะเล่นไปด้วย
นี่ 2 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ
ใช่ค่ะทีนี้พอได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการย่อนาน
ค่ะ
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 อันนี้ก็จะได้ช่วงต้นขาไปด้วย
คือใช้สะโพกทั้งนั้น
ค่ะ
ใช่
เลยนะคะถ้าเห็นนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ย่อนานหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ใช่ค่ะใช่
เอา
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเมื่อยก็ขึ้น
พอเหนื่อยแล้วก็ขึ้น
ค่ะ
นะคะแต่แขนเนี่ยพยายาม
ยกเอา
ย
ค่ะ
ไว้ตลอดเวลา
ยกบนยกล่างไปเรื่อยเปื่อย
กไว้นะคะยกไว้ตลอดนะคะ
ค่ะ
ปกติคุณอ้อมใช้เวลาเล่นนานกี่นาทีต่อวันคะ
สมัยก่อนอ้อมเล่น 45 นาทีค่ะตามชั่วโมงเล่นของการออกกำลังกายเลย
ค่ะและตอนนี้
ค่ะ
นะคะ
ทุกวันนี้คุณอ้อมยังไปสอนที่
สวนหลวงร .9
สวนหลวงร.9อยู่ไหมคะ
มีตอนนี้ย้ายมาเป็นช่วงเย็นแล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะเนื่องจากว่า ด้วยอายุของเรา
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นว่าเล่นแค่ สัก 20 นาที
20 นาที
ค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเรามีปัญหาเรื่องหน้าท้อง
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะเดี๋ยวค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็ไปเล่นตัวอื่นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เสริมกันไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณอ้อมคะตอนนี้คุณอ้อมยังสอนอยู่ไหมคะ
สอนอยู่ทุกวันค่ะตอนเย็น
กี่โมงคะ
คะ
ถ้าเป็นตอนเย็น 5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะเอาคุณแม่หนูไปฝากไว้
นะคะ ของทุกวันเลยใช่ไหมคะเสาร์อาทิตย์ด้วยไหมเอ่ย
ใช่ เสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีจะช่วงนี้อ้อมไปเอามวยมาด้วย
อ๋
อ๋อค่ะ
ค่ะ นะคะแล้ว
อค่ะ
ค่ะ
ก็มีลีลาศ
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าจะมีสมาชิกในกลุ่ม
ลีลาอยากไปเต้นอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อ้อมมี
อืม
line dance
อะไรเป็นยังไงคะ Line Dance
การเต้น line dance ก็คือการเต้น มีการ รวมอาจจะเป็นลุมบ้าหรือเป็น begin เอามาร่วมได้
อ๋อ อ๋อเหรอคะค่ะ
นะ
อ๋อ
ค่ะ
คะแต่ทีนี้ในส่วนของอ้อมเนี่ย
ค่ะ
สมาชิกเนี่ยคนที่เล่นเป็นเนี่ยเขาจะยืนเล่นเฉยๆ
ค่ะ
อืม
สะโพกไม่ส่ายเอ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงดี
ค่ะ
ค่ะ
อ้อมก็เลยจับ มีแอโรบิก basic ขึ้นมาที่
อื
ค่ะ
สวนหลวง
ม
ค่ะ
นะคะ basic เลย
จะได้มีพื้นฐาน
เพื่อให้รู้จักการเต้น
ใช่
พอมีพื้น
ใช่
ก่อน
ฐานปุ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
ใส่เอวใส่สะโพกได้
ใช่
ค่ะ
แล้วมา
ค่ะ
hulahoop ก็จะง่ายขึ้น
ค่ะ
ง่ายมากขึ้น
และจะได้ทุกส่วน
ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะรู้จักการฟังจังหวะนะคะแล้วก็
ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
การใช้ขา
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
เดินหน้าถอยหลังค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็
ค่ะ
พอมาตอนนี้เนี่ยอ้อมมาเรื่องเกี่ยวกับลีลาศ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เอาจังหวะลีลาศมาใช้
ค่ะ
ก็
มันก็จะเพิ่มความสง่า
แสดงว่าเป็นการใช้การเล่น hulahoop แบบ basic ปกติเนี่ยแล้วก็มาเพิ่ม
ค่ะ ต่อยอด
ใช
ให้มัน
ค่ะต่อยอดไป
ต่อ่ยอดให้มันดูดี
เพิ่มลูก
เรื่อยๆ
มาก
เล่น
ค่ะ
ยิ่งขึ้น
เพิ่มลูกเล่น
งั้นท้ายสุดนี้ให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการเล่น
ค่ะ
hulahoop ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้เนี่ยนะคะอ้อมจะบอกว่าตัว hulahoop เนี่ยหรือกีฬาทุกประเภทเนี่ยมันได้ทั้งกายกายมาก่อน
ค่ะ
นะคะใจตามมา
ค่ะ
ค่ะ
พอใจตามมาปุ๊บมันก็จะตีกลับไปที่กายก็คือทำให้รูปร่างสวย
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กหรือผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ควรที่จะ
ค่ะ
ออกกำลังกาย
และสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ
จิตก็จะดีขึ้นด้วยนะคะจะสดใสค่ะ
ใช่แล้วค่ะกินอิ่มกินอิ่มนอนหลับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอ้อมมากๆเลย
ค่ะ
ได้ค่ะยินดี
นะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาที่สวนหลวงร
เลยค่
ค่ะ
.9 น
ะ
ค่ะ
ะ
เราจะไปหากันได้ที่สวนหลวงร.9ทุกวันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะทุกวันค่ะ
5
ช่วง
ค่ะ
โมง
เย็นค่ะอ๋อ
ค่ะ
จะบอกอีกอันนึงค่ะ อ้อมมีเดินรอบสวนนะคะ เดินด้วย hulahoop รอบสวนวันละ
โอ้โห
3 กิโล
ว้า
เดิน hulahoop รอบสวน
ว
3 กิโล ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
สนใจค่ะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
นะคะ
ก็ไปเจอกับคุณอ้อมได้นะคะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะโอกาสหน้ามาใหม่นะ
เดี๋ยวดิฉัน
ยินดีค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ